สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ คลิปนี้ผมจะเดินทางจากเชียงใหม่ไปภาคอีสานนะครับ ก็จะไปสิ้นสุดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับจากเหนือนะครับ ก็เริ่มต้นที่จังหวัดเชียงใหม่ไปภาคอีสานก็คือไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปรับชมในคลิปนี้นะครับ
ภาคเหนือจากจังหวัดเชียงใหม่ไป จังหวัดขอนแก่นภาคอีสาน จุดเริ่มต้นอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ผ่านจังหวัดลำปางนะครับ ผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์ เข้าพิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก ไปทางอำเภอวังทองแล้วก็ยิงยาวไปถึงจังหวัดขอนแก่น ทางหลวงตรงเชียงใหม่เป็นทางหลวงหมายเลข11นะครับ แล้วก็ตามด้วยหมายเลข12นะครับ จุดนี้เป็นอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไปจังหวัดขอนแก่น ทางหลวงหมายเลข12นะครับ ก็จะผ่านเขาค้อผ่านปากทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ ผ่านสะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ หรือสะพานห้วยตอง เข้าน้ำหนาวเข้าชุมแพแล้วก็เข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ตรงอุตรดิตถ์มีทางลัดนะครับ ที่เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอทองแสนขันนะครับ ที่จะไปจังหวัดเลย ถนนเป็น2ช่องจราจรลัดเลาะไปตามเขาตามชุมชนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ในคลิปผมวิ่งทางหลวงหมายเลข11ไปทางพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายก่อนเข้าตัวเมืองพิษณุโลกไปอำเภอวังทองแล้วไปขอนแก่น จุดเลี้ยวหลักๆมี3จุดด้วยกันนะครับ จุดแรกที่จังหวัดลำปางนะครับ ถ้ามาจากเชียงใหม่นะครับ ตรงยาวมาก็มาเลี้ยวขวาจุดนี้ครับ แล้วจุดที่2ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ตรงอำเภอเด่นชัยนะครับ ถ้ามาจากลำปาง ก็เลี้ยวขวาจุดนี้นะครับ จุดที่3ก็จะเป็นมาจาก อำเภอเด่นชัยนะครับ ผ่านอุตรดิตถ์ก็มาเลี้ยวซ้ายจุดนี้เป็นจุดก่อนเข้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไปทางอำเภอวังทองแล้วก็เข้าทางหลวงหมายเลข12แล้วก็ไปจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ
เส้นทางที่เห็นด้านหน้ามาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สายตรงไปนู่นก็จะไป จังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้จอดพักที่เขาค้อนะครับปตท.เขาค้อ
เก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางมาให้ชมกันก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นปั๊มปตท.นะครับ
พัก
ที่เขาค้อนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น สะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับหรือสะพานห้วยตอง ก็จะผ่านจุดนี้เช่นกันก่อนเดินทางเราก็เข้าศูนย์
เนี่ยระดับ
มาสด้านะครับ
professional นะระดับโปรนะ
ซูเปอร์ไฮเวย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็น
ไม่ใช่
จังหวัดเชียงใหม่นะครับเราเริ่มออกเดินทางจากจุดนี้นะครับเป็นทางหลวงหมายเลข11
ระยะทางเชียงใหม่ไปขอนแก่น 630 กิโลเมตรครับ
อันนี้เรามุ่งหน้าไปจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ลำปางนะครับ ด้านหลังเป็นตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
เราออกจากตัวเมืองเชียงใหม่ มาได้ประมาณ 3-4 กิโลนะครับ ยังไม่ผ่านถนนวงแหวนรอบ 3 นะครับ เราก็ตรงไปจังหวัดลำพูน จากเชียงใหม่ไปจังหวัดลำพูนระยะทางไม่ไกลครับ ก็ถือว่าใกล้กัน ประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับ ด้านหน้านี่เป็น สะพานนะครับ ก็เป็นถนนวงแหวนรอบ 3 ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พอเราออกจากจังหวัดเชียงใหม่ไปสักพักหนึ่งก็จะถึงจังหวัดลำพูนนะครับ
ดอยขุนตาลดอยขุนตาล
แต่ไม่ได้เข้าตัวเมืองนะครับ ออกจากลำพูนมาก็จะมา
ต่อไปก็จะเป็นจังหวัดลำปาง
จุดนี้ เป็นดอยขุนตาลนะครับเรามาสักพักหนึ่งต้องผ่านจุดนี้นะครับ
ขาลงดอยขุนตาล 60 จ้า 60
ไปเชียงใหม่นะครับ วันนี้เป็น ขาไปจังหวัดลำปางนะครับถนนก็จะเป็นบนเขานะครับ
60 61 65 ได้ไหม
ดอยขุนตาลนะครับ แต่ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อันตรายนะครับ ถนนเป็น4ช่องจราจร เราลงดอยขุนตาลมาสักพักหนึ่งก็จะผ่านจุดนี้ ก็คือถ้าเลี้ยวซ้าย จะไปจังหวัดลำปางเข้าตัวจังหวัดนะครับ เราวิ่งตรงนะครับขึ้นสะพานต่างระดับเนี่ยขึ้นข้ามแยกได้เลยนะครับ จุดนี้ ก็จะเป็นจุดตัดที่จะไปเชียงราย ก็ได้ แล้วก็ไปจังหวัดตากนะครับ ถ้าด้านล่างนะครับ พอเราไปสักพักหนึ่งก็ จะมีช่วง ลงสะพานจุดนี้ เราวิ่งตรงอย่างเดียวครับ ไปสักพักหนึ่ง จะมีสามแยกนะครับ เราต้องเลี้ยวขวาไปทางจังหวัดแพร่นะครับ เพื่อไปอำเภอเด่นชัยนะครับ จุดนั้นก็จะต้องผ่าน
อืม
อำเภอลองนะครับ
อ้าวนี่ไง
แล้วมันคุย
ที่ต้องเลี้ยว
เอแยกนี้แหละ
อ๋อนี่ซ้ายเหรอ
เนี่ยครับเรามาสักพักหนึ่งก็จะเป็นจุด
เอต้องเลี้ยวซ้าย
ซ้ายเนี่ย
นี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปอำเภอลองนะครับ
เลี้ยวซ้ายไปนู่นเลยไปอำเภอลอง
เราตรงไปอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ
แล้วก็เข้าตัวจังหวัดแพร่ นี่แหละที่รถคันนั้นไปนะ อันนี้เป็นแยกอะไรแม่แขมแยกแม่แขมข้างล่างเป็นสะพาน
โอ้ทางดีนะเอ
มันเป็นทางลอดด้านล่าง
ถนนดีเลยนะ
ซ้ายเลี้ยวเราเลี้ยวซ้ายไปอำเภอลองถ้าขวาออกขวาไปวนขวาไปนู่นเป็นอำเภอวังชิ้น
น้องอันนี้มันหมอกหรือว่ามันควัน
น่าจะไปตรงนั่นแหละเลี้ยวอ่ะ ตามGPS อ่ะ
เอน่าจะไปตรงเห็นไหมไปเด่นชัยเห็นไหมอุตรดิตถ์เด่นชัยตรงไป
โอ้เอ็นมาไกลเว้ย
ถ้าไปเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้เข้าจังหวัดแพร่แล้วก็ไปน่านได้เลยมันจะสั้นกว่า เยอะอยู่ ทางลัด ตรงไปจังหวัดแพร่ เราเลี้ยวขวานะไป
เฮ้
พอเราเดินทางมาสักพักใหญ่ก็มาถึง3แยกจุดนี้ครับถ้าตรงไป ตัวเมืองแพร่แล้วก็ไปจังหวัดน่านนะครับ3แยกไฟแดงนี้เราเลี้ยวขวานะครับ เป็นแยกใหญ่อีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อไปมุ่งหน้าไปจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข11นะครับ เรามุ่งหน้าไปจังหวัดอุตรดิตถ์ จุดนี้เป็นจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็น ทางลอดอุโมงค์นะครับ เป็นเขตจังหวัดอุตรดิตถ์ กว่าจะมาถึงจุดนี้มันต้องผ่านเขา มาสักพักใหญ่นะครับ คลิปผมจะเน้นเฉพาะบางช่วงนะครับบางช่วงที่สำคัญนะครับ เพราะหลายๆคลิปมีเยอะแล้วครับ เส้นทางทางภาคเหนือเส้นนี้ ตัวเมืองอุตรดิตถ์เนี่ยถ้ามาจากจังหวัดเชียงใหม่หรือลำปางหรือจังหวัดแพร่มันต้องเลี้ยวขวาเข้าไปอีกนะครับ จุด สำคัญอีกจุดหนึ่งคือทางลัดนะครับทางลัดที่จะไปทางภาคอีสานหรือไปจังหวัดเลย ไปทางอำเภอทองแสนขันนะครับก็จะมีทางลัดเป็น2เลนนะครับ2ช่องจราจรนะครับ ก็จะลัดเลาะผ่านชุมชนมีหลายเลี้ยวอยู่ครับผม เคยไป2รอบละ แต่ในคลิปผมเลือกไปจังหวัดพิษณุโลกเป็นเส้นหลักเป็น4ช่องจราจรเน้นวิ่งง่ายเน้นสะดวกนะฮะขับง่ายกว่าแล้วก็ทำเวลา
อ๋อรถทัวร์เนี่ย
ได้ค่อนข้างดีกว่านะครับ
นครราชสีมาเชียงใหม่
จุดนี้พอมาสักพักหนึ่ง
แม่สาย
จากอุตรดิตถ์เราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับ
นครราชสีมาเชียงใหม่
ที่จะ
ทัวร์ของบริษัทอะไรเนาะรถสวยนะ
เห็นรถทัวร์ 3 4 5 คันจุดนี้นะครับเราเลี้ยวซ้าย
อ๋อนครชัยทัวร์
มาเพื่อจะไปอำเภอวังทอง
อ๋อ นครชัย
จุด
ตอนนี้อยู่นะ
เลี้ยวสี่แยกเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็น
อะไรนะ
อ่า
แยกใหญ่
พิษณุโลก
สี่
นะครับ
ครับพิษณุโลก
แยกสี่แยกพิษโลก
เป็นจังหวัดพิษณุโลกนะครับแต่เราไม่ได้เข้าตัวเมืองนะครับเราต้อง
ด้านหน้าเลี้ยวซ้ายไปอำเภอวังทองนะครับ แล้วก็ไป
เลี้ยวซ้ายมาเพื่อจะไปอำเภอวังทอง ก็จะไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 12นะครับ
ขอนแก่นทางหลวงหมายเลข 12 พิษณุโลกเลี้ยวขวา
ตอนนี้เรายังมุ่งหน้าไปอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ซ้ายไปวังทอง
ก็จะไม่ผ่านแยกไฟแดงนะครับถ้าเราเลี้ยวซ้าย
ไป เขาค้อ
เมื่อสักครู่ก่อนถึงรถทัวร์นะครับ
ภูทับเบิกก็วิ่งเส้นนี้นะ
เปิดในคลิปผมลืมถ่ายนะฮะมันหายไป
นครสวรรค์
เรามุ่ง
อ๋อ
สั้นๆนะฮะ
หน้าไปขอนแก่นเดินไปขอนแก่นเส้นนี้
เนี่ยเรา พอเลี้ยวซ้ายมาก็จะมาบรรจบกับทางหลวงหมายเลข12คือบริเวณนี้นะครับ
1212
ด้านหลังเราเนี่ย เข้าตัวเมืองพิษณุโลกนะครับ อันนี้เป็นเขตจังหวัด พิษณุโลกนะครับ
พีทีเห็นไหมปั๊มพีที
มุ่งหน้าไป อำเภอวังทอง
อืม แดงเด่นเลยนะ
สวยอยู่สวยของเขาแหละ
จากทางหลวงหมายเลข 11ก็มาเป็นทางหลวง
ผมก็ชอบเติมของเขา
หมายเลข12นะครับ
ผู้รถเยอะนะ
จากพิษณุโลกไป
อือฮึ
เส้นที่จะไป
ขอนแก่นนะครับ
เพชรบูรณ์เนี่ย
จากพิษณุโลกก็จะผ่าน
ขอนแก่นน้ำหนาวเนี่ย
อำเภอวังทองนะครับแล้วก็ผ่านเขาค้อ
น้ำหนาวขอนแก่นเส้น
ปากทางเข้าภูทับเบิกก็ผ่านจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับแต่ไม่ใช่ตัวเมืองนะครับ ผ่านสะพานห้วยตองผ่านน้ำหนาวนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็น เมื่อก่อนเนี่ยไม่แยกจะไม่เป็นแบบนี้นะครับอันนี้เขา ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ เพราะถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข11นะครับ ที่จะมุ่งหน้าไป กรุงเทพได้นะครับก็จะผ่านหลายอำเภอค่อนข้างหลายอำเภอเลี้ยวขวานะครับเป็น ขวามือเรานะครับเป็นทางหลวงหมายเลข11เส้นอีสานสามารถใช้ได้นะทางหลวงหมายเลข11แล้วไปต่อด้วย225นะครับ ถ้าไปอีสานตอนใต้ผมใช้เส้นนั้นค่อนข้างตรงนะครับเดี๋ยวนี้เขา ขยายเริ่มขยายเป็น4ช่องจราจรนะครับ ก็จะผ่านชัยภูมินะครับไป นครราชสีมาได้นะครับ แล้วไปบุรีรัมย์นะครับ สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลได้เช่นกันนะครับ ถ้าเป็น4ช่องจราจรยิ่งสะดวกนะครับเส้นนั้น เขา กำลัง ขยายนะครับแต่ยังไม่ครบนะครับ อาจจะเป็นบางช่วงนะครับ ช่วงนี้ยังเป็นเขตอำเภอวังทองนะครับเราออกมาสักพักใหญ่นะครับที่ผมไม่เลือกใช้ทางลัดตรงอุตรดิตถ์เพราะว่าเคยวิ่ง2รอบแล้วครับแล้วก็มีคลิปด้วยนะครับคือมันวิ่งค่อนข้าง ลำบากพอสมควรนะครับเป็นทาง2เลนนะครับแล้วก็ผ่านชุมชนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่อนข้างเยอะ ถ้าวิ่งเส้นนี้ค่อนข้างทำเวลาได้ดีเพราะเนี่ยจุดซ้ายมือนะครับเป็นทางลัดที่จะมาบรรจบจุดนี้แหละครับ ครั้งก่อนผมเคยวิ่งก็มาบรรจบกับจุดนี้นะครับมาบรรจบกันที่จะไปจังหวัดเลยนะครับจุดนี้ อันนี้เรามุ่งหน้าไปเขาค้อนะครับเป้าหมายต่อไปก็เป็นเขาค้อ
เนี่ย
จังหวัดเพชรบูรณ์
ผาซ่อนแก้วต้องเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยเข้าไป พี่โนลาเต้จะเลยเนี่ย120เนี่ยจะได้จบๆเนี่ย สายเนี้ยไปก็ถึงแล้ว ผาซ่อนแก้วก็ไป2 กิโล พี่โนลาเต้ก็ประมาณ 3-4 กิโลครับจะได้จบๆไป เบิกเลี้ยวซ้ายลมสักตรงไปภูทับเบิก2372
ไปครั้งเดียวก็เบื่อแล้วภูทับเบิกอ่ะ
ตรงไป ไม่เบื่อไม่เบื่อ 12ตรงไป
ไปให้รู้
สี่แยกจุดนี้ ห่างจากเขาค้อพอสมควรก็เป็นหลายสิบโลอยู่ครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปขึ้นภูทับเบิกนะครับถ้ามาจากขอนแก่นเราต้องเลี้ยวขวานะครับ
เลี้ยวขวาเนี่ยไป
อำเภอหล่มสักนะครับ
จังหวัดตัวเมืองเพชรบูรณ์
ถ้าเลี้ยวขวาจุดนี้ไปตัวเมืองเพชรบูรณ์
ทางหลวงหมายเลข 21เลี้ยวขวา ตัวเมืองเพชรบูรณ์เลี้ยวขวาตรงไปขอนแก่น สะพานห้วยตองตรงไป ลมสักเลี้ยวซ้าย
อันเนี้ย
น้ำหนาว93ชุมแพ115เอ้ยขอนแก่น
มาสักพักหนึ่งจะเป็นบริเวณนี้ก่อนถึงสะพานห้วยตอง สะพานที่มีตอม่อสูงๆนะครับเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่าง ภาคอีสานกับภาคเหนือนะครับ อันนี้เรามุ่งหน้าไปจังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านหลังนี้ก็ เขาค้อนะครับภูทับเบิก แล้ว พิษณุโลกนะครับ บริเวณนี้ก็
เดี๋ยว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 
เห็นมันเออแล้วมันทำไมอยู่ดีมันมาเชียร์กันเหรอ
ก่อนถึงสะพานห้วยตองครับ
เออเดี๋ยวปอก็เดินมาจอดรถมาถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ
ก็เริ่มจะเป็นสองช่องจราจรนะครับ ถ้าใครผ่าน จุดนี้ส่วนมากก็จะจอดแวะพักนะครับแวะพักแวะ นั่งพักสักครู่หนึ่งค่อยเดินทางต่อนะครับ
อ๋อ
พอเราพักแล้วเราเดินทางต่อครับ สะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับหรือสะพานห้วยตองนะครับ ก็ข้ามสะพานนี้นะครับเป็นสะพานตอม่อ ค่อนข้างสูงนะครับ เพื่อข้ามไป ภาคอีสานนะครับจังหวัดขอนแก่น ต้องผ่านน้ำหนาวก่อนนะครับ น้ำหนาวแล้วก็คอนสารแล้วก็ชุมแพแล้วก็จังหวัดขอนแก่น ระยะทางจากเชียงใหม่ไปจังหวัดขอนแก่น630 กิโลเมตรนะครับ
อยู่ภาคอีสานแล้วนั่นเนี่ยข้ามสะพานนั้นมา
อืม จะเข้าน้ำหนาวแล้วเนาะ
เลยเลี้ยวซ้าย201ขอนแก่นตรงไป ด้านหน้าก็อำเภอชุมแพ
เอ๊ะเข้า Google แล้วเหรอ
Google
ในทางหลวงหมายเลขเฮ้ยอันนี้ทางหลวงหมายเลขอะไรวะเนี่ย12ใช่ไหม เอาถ่ายดิ
หายอะไรก็หาอำเภอชุมแพไม่เห็น
ไงป้ายเนี่ย
อืม
ป้ายแมคโครอะ แลคตาซอยก็ได้นะ แก่นก่อน ทางหลวงหมายเลข12ตรงไปขอนแก่นเห็นไหมนะ
ผ่านเขตอำเภอคอนสารจุดนี้เป็นบริเวณอำเภอชุมแพเป็นอำเภอค่อนข้างใหญ่นะครับอำเภอชุมแพ มีความเป็นเมืองสูงนะครับ ก่อนเข้าตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น นะครับ ถนนช่วงนี้ก็ค่อนข้างหลายเลนครับผมก็ไม่ได้นับนะครับแต่ค่อนข้างกว้างนะครับ เราก็มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองขอนแก่นก็อีกไม่นานนะครับการเดินทางเนี่ยถ้าเราออกเช้าไปจังหวัดขอนแก่นจากเชียงใหม่นะครับผมว่าถ้าคนขับรถเร็วหรือไม่จอดพัก
เป็นวงเวียนมาตลอด
4-5โมงเย็นก็ถึงนะครับออกเช้าสัก7 โมง
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดขอนแก่น ตรงไปสนามบิน ทางหลวง12 นี่ไงปตท
อืมเข้าปตทก่อนก็ได้
ปตท ก่อนเข้าเมืองขอนแก่นนี่แหละ โอ้ย รถเดี๋ยวนะ
อืม
ชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้ขอนแก่น นี่เขาเข้าเมืองขอนแก่นนะเนี่ย เมื่อกี้เป็นวงแหวน เอ้า อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่แกอาจจะขับย้อนไปนู่นไง
เออทำไมรู้อีป้าทำไมย้อนอ่ะอ๋อเออ
ต้องระวัง ต้องระวังต้องระวังไม่ชิดซ้าย
เออเออเอออ๋อ
อันตราย ปตทขอนแก่นจอด ท่าอากาศยานขอนแก่นซ้าย เราตรงไป ไปไหน บางจากอยู่ฝั่งโน้นนะ
จังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดใหญ่นะครับมีความเป็นเมืองสูงนะครับแล้วก็เป็นศูนย์กลางทางภาคอีสานนะครับ
ขอนแก่นนี่ก็รถเยอะเนาะ
เยอะมากอะนะ
ธุรกิจการค้านะครับ
รถติดอีกต่างหาก
แล้วก็การศึกษาทางการแพทย์นะครับ
ไปตั้ง GPS หรือเปล่ามันต้อง
ก็จะเป็นจังหวัดใหญ่ทางภาคอีสานนะครับมี 26 อำเภอ จากเชียงใหม่มาขอนแก่น คราวนี้ผมค่อนข้างจอดแวะพักเรื่อยๆไม่รีบนะแล้วก็ขับไม่เร็วด้วยนะครับ เราก็เข้ามาถึงตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ก็จะผ่านวงแหวนรอบเมืองนะครับ แต่ยังไม่ถึงใจกลางเมืองนะครับอันนี้ ถ้าคนขับรถเร็วมาถึงขอนแก่นผมว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ630 กิโลเมตร นำคลิปจากจังหวัดเชียงใหม่ทางภาคเหนือมาภาคอีสานที่จังหวัดขอนแก่นขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
เอาดูดิ นี่แหละ
ขอบคุณครับ
ไปไหมนครราชสีมาเลยเนี่ยไม่กี่โลหรอก
สวัสดีครับ